นี่คือเสียงของเจเน็ต เด็กสาววัย 11 ปี ที่ร่างของเธอถูกผีสิง ย้อนไปในปี 1977 บ้านหลังหนึ่งในเมืองเอนฟิลด์ครอบครัวของเพ็กกี้ฮอสสัน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกถึง 4 คน แต่เรื่องสยองขวัญเริ่มเกิดขึ้นกับลูกสาววัย 11 ปีของเธอที่ชื่อว่าเจเน็ต เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่น เจเน็ตพบว่าตัวเองนอนหลับอยู่บนโซฟา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอนอนหลับอยู่ที่ชั้นบนของบ้าน ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่ขยับเองได้ บางครั้งเจเน็ตถูกเหวี่ยงจนตัวลอย และถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้ ร่างของเธอถูกใช้เป็นสื่อกลาง เจเน็ตก็พูดออกมาเป็นเสียงของชายชราแหบพร่า บอกว่าเขาคือบิล ชายตาบอดที่เสียชีวิตบนโซฟาที่เจเน็ตนอน แต่เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวถูกวิเคราะห์โดยนักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเด็ก พวกเขาบอกว่ามันเกิดจากความผิดปกติที่กล่องเสียงของเจเน็ต ภาพที่เธอถูกโยนตัวลอย ก็เป็นเพียงแค่ภาพถ่ายในขณะที่เธอกระโดด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่จินตนาการของเด็ก